สวัสดีครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ สองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ก็จากรูปออโทกราฟิกของเส้นท่อน้ำนะครับ จงหาความยาวรวมของท่อทั้งหมด ความยาวรวมของท่อทั้งหมดนะครับ ก็ในรูปนี้ผมให้ไปดูในโมเดลสามมิติเลยนะครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายๆไปเลย นี่คือรูปด้าน front นะครับ มุมมองนี้เป็นมุมมองที่สามนะครับ Top Front Side นะครับ นี่คือรูปด้าน front นะครับ นี่คือรูปด้าน top ส่วนอีกรูปหนึ่งนะครับ ก็คือรูปด้าน side รูปนี้นะครับ นี่ก็คือทางเดินท่อน้ำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเรามองแบบนี้ก็จะค่อนข้างงงนะครับ เพราะว่าดูในแบบแผนสองมิติเราดูประกอบเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เริ่มรวมนะครับ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ สูงขึ้นไปนะครับ แปดสิบ ตรงนี้นะครับ ท่อมันจะยื่นไปแล้วจะมีเส้น center line เล็กๆตรงนี้นะครับ ของท่อตรงนี้นะครับ คือก็คือคือส่วนนี้นะครับ ตรงนี้ก็มาตรงนี้นะครับ สี่สิบ สี่สิบ แล้วก็ลงมาอีก สี่สิบ นะครับ ลงมาอีก สี่สิบ แล้วช่วงนี้นะครับ ก็ยาวไปตรงนี้ สี่สิบ ก็สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงมุม จะมีเส้น center line บอกอยู่นะครับ ก็จะยาวไปด้านในนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ยาวด้านมาด้านในก็คือจุดนี้เท่ากับ แปดสิบ แล้วก็มีเส้น center line ตรงนี้นะครับ ก็คือตั้งขึ้นบนนี่นะครับ เป็นจำนวนเท่ากับ สี่สิบ นะครับ จากนั้นก็รวมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองร้อย สามร้อยหกสิบ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็คือคำตอบข้อนี้นะครับ ข้อที่สี่คือข้อที่ถูกต้อง หลักในการมองนะครับ ถ้าเราจำรูปสามมิติไม่ได้ก็ให้สังเกตตรงจุดนี้นะครับ จุดที่เป็นเส้น center line นะครับ แต่ถ้ามองในรูปสามมิติก็จะรวมได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับข้อที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ก็หวังว่าคงจะจำรูปทรงได้นะครับ ก็จะทำให้ข้อสอบนี้ง่ายๆไปเลยข้อนี้ โอเคครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ